นี่ครับผมพี่บังเราพี่บังวันนี้จับกี่คนแล้ว
คนที่8
อ๋อ8 คนจริงๆนะครับเนี่ยจับแต่ละวันดูมี สมต้องให้ค่าเหนื่อยแบบสุดยอดนะครับผมจะเหนื่อยจริงแกจับเป้าแต่ละคนเนี่ยก็เหลืออีกไม่กี่คนไม่ว่าเป็นพระเอกผมนี่ครับผมพระเอกหนึ่งพระเอกสองผม นี่พระเอกหนึ่งผมก็รุ่นพี่ก็พระจันทร์ฉายรุ่นน้องก็ตะวันฉายน่ารักทั้งคู่บนการมวยแอแอ โป้งแฉโป้งแฉโป้งแฉนี่ครับนักชกรูปหล่อนะครับผมรักครอบครัวรักเมียมาก เมียก็โหดซะเหลือเกินนะครับนี่ นี่ครับผมพระจันทร์ฉายตะวันฉายรักเมียพระจันทร์ฉายก็กลัวเมียครับนี่คนหนึ่งโคตรกลัวเมียเลย ไปแล้วซ้อมเสร็จแล้วนอนเสร็จแล้วเหรอ เอาต่อยหมัด ต่อยหมัดกับอาจารย์อีกสักหน่อย นี่ครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ้งตะวันฉายเตะเป้าสักหน่อยนะครับนะอันนี้วอร์มร่างกาย
warm up ครับ
warm up
วันละยกวันละยก
วันละยกสองยก
เยอะไม่ได้
ครับนักชกรูปหล่อเราแล้วก็มีเมียแล้วนะครับมีเมียเป็นตัว
เน้นเหลือเกิน
โอ้ดูพี่หวังหมดจะเหนื่อยจะเหนื่อย
หวังคนรักครอบครัวครับ
อาการเคยพาไปกินบ้างไหม
พี่หวังอ่ะ
เคยพาไปบ้างเปล่า
ก็มีบ้าง
สาบาน
มีบ้างนิดๆหน่อยๆนานแล้วอดีตนะไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนมี
ตอนไหนพาไปตอนไหน
ตอนไปต่อยใต้นานแล้ว
ได้แล้ว
แจ็คแม่งพูดเบื้องหลังทำไม
เคยไหมเคยพาไปกินไหมอนนท์เคยพาพี่หวังไปกินบ้างวะ
ไปนิดหน่อยพี่
เคยไหมเอาเรื่องจริงเคยไป
ไปนิดหน่อยพี่ ต้องมีบ้างเหรอพี่
ต้องมีบ้างนะ
ไหนเจ็บแม่ที่ไหน
ร้านดมไง
ไม่
ร้านดมไง กินลาบไงโอ้
กินลาบไม่ได้เอานะ
กินลาบพี่กินลาบไปดม
โอ้ยตกใจเลยตกใจ
เอาทีโอเค
ตกใจขอโทษน้องก่อน
โทษ โทษ
ลวนลานลวนลานนะ ไปดูพระจันทร์ฉายใส่เป้ามัดสักหน่อยก่อนนะครับนี่ก็คือยอดมวยเราเลยปอนต่อปอนไม่สู้แล้ว พระจันทร์ฉาย สุดยอดจริงครับสุดยอดคนจริงๆ ใหญ่ใหญ่แค่ไหนสูงแค่ไหนก็เจอหมด นี่ก็คืออาจารย์ปุ๋ยจับไม่รู้ว่ากี่คนนะครับเป้าวันหนึ่งวันหนึ่ง สุดยอด ก็ต่อยวันนึงชิปค่าตัวเป็นล้านนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ ก็คือพระจันทร์ฉายนี่ พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สุดยอดสุดยอดนะครับ เป็นแชมป์กับคนไทยก็ชิงตั้งหลายคนนะครับแชมป์เข็มขัดมวยสากลนี่ก็ไม่รู้ว่ากี่เส้นแล้ว เป็นสุดยอดมากก็คือพระจันทร์ฉาย ต่อก่อนไม่มีตัวสู้เลยสุดยอดมาก สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดจริงๆครับ เริ่มต้นแล้วครับผมนี่คือพี่หวังเราครับ โอ้ ตะวันฉายพีเคครับผม ฉายาสายดารา สายแสบตีนนะครับผมสายดารานะครับฉายาของเขา เป็นคนรักครอบครัวรักเมียนะครับ พี่หวังก็จับเป้าคนหนึ่งก็เกือบ10 คนนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งจับสุดยอดมาก โอ้โหจับตั้งแต่สมัยตะวันฉาย40 กว่ากิโลนะครับเนี่ยจนตะวันฉายเป็นยอดมวย มวยเงินค่าแสนเป็นแสนเป็นล้าน พี่หวังขอสัก15 ทีหน่อย10 ที10 ที10 ที แล้วแต่เอาเบิ้ลโชว์หน่อยครับเบิ้ลโชว์สาวหน่อย
ทนไม่ได้ โอเค
อ้าวปึ๊บเริ่ม เออ ปึ๊บ โอ้โหแข่ง ถ้าคนที่ไม่เป็นมวยไม่ออกกำลังกายนะถ้าโดนเข้าไปนี่โอ้ย เฮ้ยมึงจะวนไปไหนวะจริง
มาแล้วเร็ว
โอ้โห สายดารา โอ้โหนี่ก็คือสุดยอดมากครับสุดยอดสุดยอดไม่ว่าจะเป็นพี่หวัง ไม่เป็นตะวันฉายพระจันทร์ฉายนะครับ สุดยอด บรรยากาศ ครับ พักโฆษณาสักครู่นะครับผมสำหรับพี่น้องคนไหนชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับผม add ไลน์ไปเลยสมัครไม่ยากนะครับผมแล้วก็ ไม่เกิน5 วินาทีก็อัตโนมัติแล้วครับผมเข้าไปเลยที่ออโต้ ยูฟ่า R1 เท่านั้นนะครับผมวันฉลองขอ confirm ออโต้ยูฟ่า R1 เท่านั้นนะครับผม วันฉลองขอ confirm เย้